สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดคลังชงเราไม่ทิ้งกันสองแจกเงินเยียวยาโควิดให้สี่สิบล้านคนเดือนละ สี่พัน นายอนุชาบูรพชัยศรีโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแถลงว่าคณะรัฐมนตรีเห็นชอบมาตรการเยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมสั่งการให้นายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชารองนายกรัฐมนตรีฝ่ายเศรษฐกิจและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอาทิกระทรวงการคลังสภาพัฒน์และสำนักงบประมาณออกมาตรการเยียวยาประชาชนประมาณ สี่สิบ ล้านคนที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่กระจายของโควิด สิบเก้า ในช่วง สอง เดือนทั้งนี้จะมีการหารือกันในรายละเอียดในที่ประชุมศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า หรือสบคกันอีกครั้งส่วนตัวเลขเยียวยา สี่สิบ ล้านคนมีที่มาอย่างไรนั้นจะนำตัวเลขมาจากจำนวนประชาชนที่ได้รับมาตรการสวัสดิการแห่งรัฐอยู่ในขณะนี้แหล่งข่าวจากกระทรวงการคลังเปิดเผยว่ากระทรวงการคลังอยู่ระหว่างหารือแนวทางดูแลประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ร่วมกับสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือสสช.หรือสภาพัฒน์ซึ่งจะมีแนวทางเยียวยาอีกครั้งสำหรับกลุ่มต่างๆที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่กระจายของโควิดรวมทั้งเตรียมสินเชื่อให้ระยะยาวขึ้นและมาตรการการรักษาการจ้างงานเป็นต้นโดยในหลักการกระทรวงการคลังได้เสนอคณะรัฐมนตรีและได้รับการอนุมัติแล้วแต่ในรายละเอียดกระทรวงการคลังต้องกลับมาสรุปอีกครั้งเพื่อความชัดเจนและเสนอให้ครม.พิจารณาเห็นชอบในสัปดาห์หน้าต่อไปแหล่งข่าวจากกระทรวงการคลังกล่าวว่ามาตรการที่กระทรวงการคลังเสนอให้รัฐบาลเยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบรอบใหม่เหมือนกับโครงการเราไม่ทิ้งกันที่ดำเนินไปครั้งก่อนเนื่องจากปัจจุบันยังมีวงเงินกู้ภายใต้พระราชกำหนดให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินเพื่อแก้ไขปัญหาเยียวยาและฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโควิด พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พลก.เงินกู้หนึ่งล้านล้านบาทเหลืออยู่ราว สองแสนล้านบาทอย่างไรก็ดีเรื่องนี้ต้องเสนอให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีตัดสินใจว่าจะทำหรือไม่หากจะจ่ายจะจ่ายเท่าไหร่รวมถึงเป็นระยะเวลาเท่าไหร่ทั้งนี้แม้ว่าจะมีเงินอยู่ก็จริงแต่เนื่องจากปัญหายังไม่สิ้นสุดยังไม่รู้ว่าจะมีการขยายวงแค่ไหนถ้าจ่าย ห้าพัน บาทเป็นเวลาสามเดือนเหมือนครั้งก่อนอาจจะไม่พอแต่ถ้าจ่ายก็ไม่น่าจะเกิน สี่พัน บาทระยะเวลาสองเดือนแหล่งข่าวกล่าวสำหรับมาตรการเยียวยาครั้งนี้จะมีความยากเนื่องจากเป็นการแบ่งโซนประกาศพื้นที่ระบาดคลังจึงเสนอแนวทางให้จ่ายเงินเยียวยาเป็นตามพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากการประกาศของรัฐบาลแบ่งเป็นพื้นที่สีแดงสีส้มสีเหลืองโดยแต่ละสีอาจได้รับเงินเยียวยาไม่เท่ากันซึ่งยอมรับว่ามีความยากในการดำเนินการหลายด้าน ซึ่งต้องขอความร่วมมือกระทรวงมหาดไทยให้หน่วยงานท้องถิ่นช่วยตรวจสอบ checklist ประชาชนที่ได้รับผลกระทบเพื่อรับเงินเยียวยาอย่างไรก็ตามเนื่องจากพื้นที่สีแดงยังเพิ่มอย่างต่อเนื่องทำให้การตัดสินใจใช้มาตรการต่างๆค่อนข้างยากขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ